ข้างก็ไม่เหม็นนะ ข้างนี้เหม็นว่ะ
เปิดกระจกอยู่ในเออในข้างในนู่น กองพิสูจน์หลักฐานเหรอ
ข้างในยิ่งเหม็นใหญ่เลย
ฮะ
ข้างในยิ่งเหม็นใหญ่เลย
เอา ดูดิมีผู้หญิงซ่อนอยู่ในนั้นเปล่า
กล้องถ่ายวะนะ
ฮะ
กล้องถ่ายวะนะ
เออดูดิมีมีผู้หญิงซ่อนอยู่ในนั้นเปล่า
เอาเจอแล้ว
ไปเปิดอีกฝั่งหนึ่งดิมีเปล่า
เจอแล้ว โอ้เจอแล้วคันนี้เชียว
<laughs>
คันนี้เชียว
อันนั้นเล็กสั้นหน่อยเดียว
นี่แหละ กูไว้นี่เลยยึด หลักฐาน
เอาไว้ทำไมแล้ว ทั้งเล็กทั้งสั้น มันต้องใหญ่ยาวดิ
เล่นเหม็นว่ะอะไรวะ
ไปเปิดอีกฝั่งหนึ่งดูดิไม่กินเปล่า
ไอ้ฝั่งคนนี้เมีย
มึงไปเปิดกระจกก่อนเด้
อืม แค่ดมก็รู้แล้ว มันจะอยู่ฝั่งนี้ว่างกระลอนน้ำมันเนี่ย
<laughs> แล้วมึงจะหาทำไม <laughs> เอาดมที่หมาเยี่ยวอีกแล้ว
แต่มันก็เหม็นตรงนี้เลยว่ะพี่อ่ะ
เนี่ยกลิ่นเยี่ยวหมางะ
โอ้โหมึงเนาะ
อันเอออันนั้นน้ำมันเครื่องกะลอนสีแดงอ่ะ มึงจะหาทำไม
โอ้เราเหนียวเข้มเลยอะ
ลองงูกัดนะ เจอยัง
ไอ้มันก็พอๆกันว่าไงไอ้นกตรงเนี้ยข้างเดียวกันแหละ
มึงไปเปิดฝั่งนู้นดิอ่ะมึงไปเปิดฝั่งนู้นดิไปเปิดอีก
ไม่มีอะไม่มีกลิ่นเหี้ยแล้ว
เปิดกระจกดิ
ไม่มีอะ มีข้างนี้แหละ
รู้ได้ไงมึงลองไปเปิดกระจกนู้น เปิดดูแล้วมันไม่ปิดสนิทแล้ว <laughs> ดมหาอะไรวะ
ก็เป็นน้ำมันนะ
ก็บอกให้มึงไปเปิดอีกฝั่งนึงเหมือนกันแหละ
เหม็นน้ำมัน
มันอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไอ้นี่มันหัวหัวผู้หญิงกันเนี่ย
เออ อยากได้เปล่ากระเป๋าอะ
แมวไม่อยากเดินทาง
คนสวยอยู่ไหน
อยู่นี่ ฮัลโหล มาอยู่แคม
คนสวยอยู่ไหน
อยู่นี่ ชีวิตนี้ไม่มีอะไรแล้ว กินน้ำมะตูมกันแล้ว
อืม กินแล้วตุมตาม
น้ำมะตูมนะครับ กินแล้วสดชื่น
ทำไมเธอต้อง
มันร้อนมันร้อนจะพองปาก
สวยจัง ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า
อันนี้ไม่ใช่เหล้านะน้ำมะตูม
มีเนื้อด้วย
เธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่
เอาเนื้อมากินดิ
กินไม่นอน
กินเนื้อกินเนื้อ
อยากบอกเธอสักครั้ง
อร่อย
ร้อนนะ ร้อนนะเว้ย
อ่ะใส่ดิ
หยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย
กินเนื้อกินเนื้อ
ไม่ใช่เหล้าไม่ใช่เหล้าน้ำมะตูม
อ่ะพอพอ
สุขภาพสุขภาพ